ความ สวยเขา
With great haste. Yes,
โอ้ยเราไม่เนี่ย
เนี่ยบอกแล้วมันเลย enjoy เชื่อผมยัง
เชียร์อะไรจับ
มันแรงอะ
เชียร์ เชียร์ครับแล้วก็
เชื่อเราเนี่ยจ้าไอเรียว
Yes, my lord.
อาบน้ำแล้ววะ
ก็บอกเมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่วะ
Serpent.
ไม่ไหววะ
Of course, sir.
ความเยือกเย็นที่เวียงใจฝุ่นมัวบุญ กำลัง
เฮ้ย
หวาดกลัวอีหยัง
เออแล้วก็เดี๋ยวก็รับเว็บไอบีได้ไงวะแล้วเว็บ วูฟได้ไงอย่างเจ๋ง
Moving, master. Serpent.
อ่าเล่นควงครับ
เล่นควงทันมันเหรอ
ใช่ ควงหรอกควงหรอก เอบีอยู่ฝั่งไหนวะ
With great haste.
ใจเสียเลย
Yes, my lord.
มาถึงที่เราใจเสีย
ไปที่กล้องนี่แหละใจเสีย
แฮ่ๆไม่แรงนะพี่ปกติเลย ใช่ ไม่เล่นอ่ะ แล้วเลยพี่อยู่พี่อยู่กับเอบีนะ รอบอยู่กับเอบีนะ พี่บอลอยู่ฝั่งเดียวกับเอบี
Of course, sir.
As you say. The serpent commands. I will pay as you say.
มันได้วูฟ จริงดิจันชอบ
Yes. Hmm. As you say.
อ้าว ชิบหายแล้ว
The serpent commands.
Serpent.
เอาไงเดี๋ยวผมทำทำอะไรไปช่วยแล้วกัน
On my way.
อืม
Moving, master.
แต่ว่าผมทำม้าฮิวไปช่วยดีวะพี่
Yes, my lord.
อืมเดี๋ยวจะทำอะไรไปก่อนแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อนนะครับอาจารย์ป๊อกเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเว็บโส จะไปช่วย
As you say.
อืมทำอะไรไปสองมาช่วยนะครับ อีกสองเซลที่ครับบอส เป็น ในทันอาจารย์
Take them out.
Silent, but deadly.
เดี๋ยวส่งอันนี้ไปช่วยตัวหนึ่ง
Cut them down.
ส่งซามูเอลไปช่วย พอได้เนาะไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
For the serpent.
มาแล้วนี่พูดถึงก็มาเลย
ไหลจนป๊อกแตกก็เนี่ย
ซามูไรเว็บแรกจะมาพี่
Victory!
ทำใจดีๆไว้นะพี่ป๊อก
With great haste.
แตกก็เนี่ยจะ
Make
ต้องแตกก็เนี่ย
ทำใจดีๆไว้เลยเนาะ
Coiled and waiting.
For the serpent.
แตกก็เนี่ยหมายถึงจะบอก
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
ก็บอกหมายถึงเอบีแตกเหรอ
Reclaim our land.
เออเอาเนี่ยแต่ เป๊ะเอาไปได้ตาย สวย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 กลับมาได้ป้อมกลับมาได้ป้อมกลับมาได้ป้อม
Yes, my lord.
กลับมาใต้ป้อมพี่
As you say.
กลับมาใต้ป้อมก่อน
Yes.
มาแล้วสมุไร สวยสวย
Yes, sir.
Hmm. Yes. Serpent command.
เดี๋ยวเข้าน้ำไม่ไหมไม่สมุไรเนี่ย
Victory!
Get off our land! Moving, master. Serpent. Reclaim our lands!
มาเลยสมุไรมาละ มาแล้วลูกผู้ชายพันดี
Crush them. I obey.
Armed and ready.
ละมุนได้อีก
Stalk them like prey.
Death to our enemies.
With great haste.
เฮ้ยปืนมาพี่ ไอ้เหี้ย เข้าป้อมเข้าป้อมปืนมา
On my way.
ทำอะไรปล่อยตายเลย
Victory!
My venom awaits.
กดได้ไหม กดป้อมได้ป่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะโอ้โหมันใหญ่เลยอ่ะ
ผมเหลี่ยมครับ
The serpent commands. Hmm, I obey.
ยันป๊อกเอาหน่อยยันป๊อกเอาแบบรัดไว
On my toes.
ๆเฮ้ยสองสองเหรอนึกว่าสามสาม
สองสองครับพี่ ใช่
เฮ้ยผมเพิ่งกลับมาจากงานเกมเอง
ได้อะไรมาบ้างพี่
Armed and ready.
ได้คอมมาให้ผมไหมได้คอมมาให้ผมไหม
อะไรนะ ไอ้เหี้ยปีนี้มันดูบูธมันดูเหงาเหงาอย่างวะ
เหรอ
งานเกมเออของกินเยอะแยะเลย <laughs> บูธของกินมันเยอะงอกขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะเลย บูธเกมหายไปเยอะอยู่ มัน
Strike them
จริงดิ
มันมันจัด
dead.
เฮ้ยมันเก็บไม้ไปป๊อก
มันจัดให้มันกระชับพื้นที่
Strike quickly.
มันจัดกระชับพื้นที่ลงอ่ะ
Them down.
อือหือจริงดิ
Serpent command.
โอ้เล่นปืนเหรอ
Like a viper.
เดี๋ยวคาบุกิมาแล้วกัน
Silent, but deadly.
Moving, master.
As you say. Hmm. On my way.
Take them out.
เล่นจัง
Cut them down.
เล่นจังปืนเนี่ย
I obey. Yes.
โอเคเดี๋ยวรอ
ถ้าจะใครอ่ะต่างชาติเหรอ
Armed and ready.
เดี๋ยวรอแป๊บพี่ครึ่งชั่วโมง
ไม่เรีย
Yes. As you say.
เนี่ยพวกนี้ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
Yes. On my way.
นะใช่ไหม
Crush
แหละ
Serpent.
Hmm. Yes. On my way.
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
As you say.
โหจนป๊อกแตกแล้วเนี่ย
Stalk them like prey.
Take them out. Hmm. Crush them.
จริงดิ
My venom awaits.
เดี๋ยวเพิ่งแตกนะพี่ป๊อก
For the serpent.
จอยเอาหน่อย enjoy enjoy ยาติ๋ม
ผมเยอะเรา ว่าต้องเข้าบ้านมาแล้วแหละ ตอนทำอะไรเข้าบ้านมาแล้ว
Moving master.
พี่ป๊อก
เราเข้าเข้าบ้านเราเข้าบ้านมันมันก็จะไม่มี
พี่ป๊อก
unit แล้วเราก็จะไปถล่ม
ออกมาก่อน ต่อมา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  ต่อมา เอาเหรอ ตัวอะไรทั้งตัวเนาะ
ไม่มีข้าวไม่มีข้าวด้วยจานป๊อกบอก
Yes, my lord.
<laughs>
The serpent commands.
ข้าวยี่ห้าเมื่อกี้เนี้ยตอกไป อ่ะ
No more rice.
มาแล้ว
Victory!
ตัวฮิว
I obey.
On my toes.
Hmm. Yes. Crush them.
เก่ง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 พี่เก่งเก่ง
Yes. On my way. Hmm.
โอ้ยจี้เราจับมันป๊อกไปเสีย เสียม้ากลับไป
ได้กันได้ว่ะนักเลง
Great haste.
นักเลงจริง
Hmm. Cut them down.
จนเลยอ่ะผมป๊อกบอกจนเลยอ่ะ
แล้วฮิลลิ่งมาแล้วฮิลลิ่งมาแล้ว
ถ้ามันมาอีก ถ้ามันมาอีกเวฟอะน่าจะแตกอ่ะ
As you say,
เอนจอยต้องได้ลาบู
On my way. For the serpent. Crush them.
ไปเข้าไป
And shoot.
โอ้โหบวกล่างต่อก็ชนะดิเอนจอยทับเหลือ
เอาเข้าไป
ไม่ท้องเสียหรอกใช่ไหม
The serpent commands.
เอาเข้าไป
Yes, my lord.
Death to our enemies.
พัฒนาผู้ใดเนาะ
โอ้โหปีนี้ขนมแจกก็น้อยแม่งแจกแต่เรดบูอ่ะ
For the serpent.
จะเลยดูด้วยเหรอ
Down.
ใช่ ประเด็นคือถ้าสมมติเอามาสักสิบกระป๋องคือแม่งไอ้เชี่ยเอ้ยแดกจนหัวใจสั่นอ่ะ
ได้กันใจสั่นทีนี้
The serpent commands.
ไอ้เชี่ยถ้าแจกน้ำหวานนี่ยังกินได้หลายกระป๋องอะ
ไปครับวาสนา
As you say.
ครับ
We have no more lives. Serpent commands. On my way. As you say. For the serpent.
ไปดีมันดีครับอาจารย์
Yes. Victory!
ไปดีชนะมัน
Like a bullet. For the serpent.
Strike quickly.
ไปครับดีชนะพี่
Yes. I obey.
ไปสวย ดีแล้วเว็บหนึ่ง
Yes.
สวย ดับฮิวให้อัพฮิวฮิว
Serpent commands. I obey.
ทำอะไรนี้เข้านามัน สำไรที่สอง
Serpent commands. Point the way.
ตายเอาเอบีออยดิจะเสียไม่น่า
โอ้
โอ้โหออกเกมเลยอ่ะ
โห มันแค่เสียพื้นที่ตรงนี้เองไม่ใช่เหรอมันเหลือพื้นที่ใหญ่ตั้งจุดหนึ่ง
Yes. On my way.
ไม่ได้เข้าไป
I obey.
จะเสียอ่า
Crush them.
ไม่
Yes.
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
Yes. As you say.